Nightmares creep
มีคน
while you and me repeat.
ยายเจอแล้ว
This bittersweet heat is suffocating.
โอ๊ย โอเค โอ้ยน
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
จะต่อยกู
Heart on fire.
เดี๋ยวทำให้มันเงียบกันใช่ไหม
Set my heart afire. Yeah.
โอ้ ตายตายตาย
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
น็อก
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
โอเคตาย
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
ตายซะ
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
เออตาน็อกน็อกน็อกโอเคตายไอ้หนุนรถหมอใจเย็นสิหมอโอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วไอ้พี่ใกล้ตายแล้ว
Straight to the start of intoxicating Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่ตอนนี้อยู่ไหนแล้วสถานการณ์เป็นไงบ้างสถานการณ์เป็นไงบ้าง
ดีทำดีทำดี
นี่แหละเขาเรียกว่าหมอใน
ต่อไป
ไอ้หายตัวอีก
อุ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มันเล็งผมไอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วไปช่วยไปแล้ว
เออกำลัง
โอ้ยหา มันมาแล้วอยู่หน้า
โอ้ช่วยก่อนเออ
อยู่หน้าอยู่หน้า
ไปโป้งช่วยแบกก่อนไป
มันชุบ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 เห็นปะที่พี่ติ๊กอะมันชุบนะ นั่นน่ะมันชุบมันชุบเดี๋ยวมันจะเสร็จแล้ว
เออตาย
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ออกไปโอ้ออกไป ตายโป้
Look,
โอ้ย
if you had
จะตายแล้ว
one shot
เบี้ยไอ้บอส
พี่แอนเจ็บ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 ต้องยิงก่อน
or one opportunity
เจ็บโรบอทระวัง
to seize everything you ever wanted
เด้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 ใกล้ตายแล้วใกล้ตาย แล้ววิ่ง
in one moment,
เออ
would you capture
ชกผมก่อนชกผมก่อนชกผมก่อน
สุดยอดเลย
just let it slip? His palms are sweaty, his weak arms are heavy, there's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti is nervous, but on the surface he was calm and ready to jump. But he keeps on forgetting what he wrote down. The old crowd goes around, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody's choking out.
เอ อ เดี๋ยวไหนบอล
Time's up, over.
เบี้ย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  มาทำไม เฮ้ยไม่เป็นไรเขาแจกกระสุนให้ไว้บอล ใช่ เกมนี้จริงๆเลยเนี่ยคนสมัยนี้
ถ้าไม่ได้พี่นี่นะตายหมดตี้เลยเนี่ย
สุดยอดเลย
บอลต้องชาบูพี่เนี่ย
สุดยอดเลยประธาน
อ่ะจะได้ชาปูหรือปูชา โอ้โหก็เอะใจชาปูนั่นมันของกินไม่ใช่เหรอพี่
ดำแมวไหลถ้าเหม็นนี่เฮีย
เหม็นดิต้องเหม็นดิถ้าไม่ดำจะเหม็นได้ยังไงบ้า
เฮ้ยตลกวะ น่าตลกวะ ฮะ ตลกเหรอตลกเหรอ
น็อกหนึ่ง
ตลกเหรอ ตลกเหรอ
ระวัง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 
โอ้ย
ออกไป
มาดิ หน้า ตัด
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไปเด็กๆไปฆ่ามัน เดี๋ยวกูยิงสมันเลย ยิง
ไม่เจอหน้ามาเลย
เออเดี๋ยวเจอ นี่กูตามรองเท้านี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ มันขึ้นนู่นไปแล้วไอ้สัตว์กูว่า ไม่ใช่มันกลับไปนู่นไปเก็บศพเพื่อนมันแน่เลย
เจอแล้วตาย
ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห เหมือนสนุกเลย
นู่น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 
น็อก ตาย
ไปแล้ว แล้วทำไมมันถึงวิ่งอย่างนั้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไปอยู่นู่นกันนะทำไมผมอยู่นี่ช่วยคอยด้วยช่วยคอยด้วย
บอลก่อนตีแล้วสแกนเลย
โอ้โหแม่งเจ็บแล้วน่ะเฮ้ยแม่งตียีผมแล้วไอ้จับมือด้วยแม่นี่มึงจะจับมือกูทำที่ ไอ้โปหลังยิงก่อนโปยิงก่อน โปยิงก่อน ตัวไปไหนก่อน
เดี๋ยวก็ไปใจเย็นใจ
จับมือกูมือคนดังเหรอไอ้ มึงนี่แม่งเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกูเองปล่อยกูเอง เฮ้ยโป้ปล่อยกูเอง เฮ้ยมันมาเฮ้ยมีคุณปานนั่นมาออกก่อนออกก่อน
ปลามาวะ
เดี๋ยวแกนะ เห็นปะ กูบินขึ้นมาเองกูบินขึ้นมาเองไอ้สัสกูบินขึ้นมาเองเหี้ย
ตายแล้วมันตายแล้ว ตายแล้ว
ไอ้ข้างล่างตายยังไอ้ข้างล่างตายยัง
เลย
ตายหมดแล้วเดี๋ยววะ
วนโบเจอ
เจอแล้ว
สวยโบ
โอ้โหโดนโป้ทุกเม็ด
ตาย โอ้ละโทษทีโทษที
ไหนอะ
นี่ไง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ลงไปเลย
เด็กลงอยู่
งงอะเด็กใจเย็น
เฮ้ยเจอเจอเลย
ปล่อยปล่อยก่อนไปก่อน มา โบมา
โอเคน็อกหนึ่ง ตายแล้ว
สวย โอ้โหเฮ้ย เราได้เปรียบเราได้เปรียบเฮ้ยจับวงดิ เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย อยู่ด้านข้างคนนึง โอเคเหลือคนนึง
คิวเบล
ตาย ไอ้กี่คิววะเนี่ยกู
You are the Apex Champions.
คือ ทำไมวันนี้มันที่หนึ่งง่ายอย่างวะวันเนี้ย
ไม่เมื่อกี้ตอนท้ายมันพลาดเข้ามาหาเราก่อนไง
ไปจ่ายตังค์ก่อนกูอี
เออเดี๋ยวพี่ไปส่งแม่ก่อน
ได้ขอดูดิใครฆ่าได้เยอะสุดโอ้11 kill what the fuck
โบแย่งกูไปแล้ว